โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปครับวันนี้นะครับเพื่อนๆจัดในเกมค่าย PG ครับปาร์ตี้ร้อนแรงสุดเวียงครับค่าย PG ครับเพื่อนๆมานะครับวันนี้เอาเข้ามาแค่100เท่านั้นนะครับวันนี้นะครับ วันที่9เดือน8นะครับช่วงเวลาเที่ยงคืน13นาทีจัดกันครับเพื่อนๆมาดูกันครับเล่นเป็น10นะครับมาดูกันซิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับ เกมนี้ผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นนะวันนี้เอาช่วงเวลาเด็ดๆมาแจกกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ยุทธใหม่นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างนะ ต้องบอกว่าช่วงเวลาคือสิ่งสำคัญผมพูดตลอดเวลาเล่นนะครับ ช่วงเวลานี่สำคัญสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้สูตรอะไรมากมายครับเวลาคือสิ่งสำคัญในการกดครับ นะครับ เรื่อยๆครับค่อยๆกดครับสวยครับ วายสวยว่ะ เต็มแผงไปดิ วายอย่างนี้สวยครับ โอ้โหวายไม่ได้ช่วยวายช่วยหน่อย สุ่มอะไร สุ่มวายครับแน่นอนครับมาอีก285ครับ เห็นไหมครับไม่ขี้เหร่นะครับเพื่อนๆไม่ขี้เหร่เลยนะครับ วาย โอ้ยังได้ครับแน่นอน ต้องงั้นครับดอกนี้ต้องงั้นครับโอเคดอกนี้สวยๆครับไปกันต่อครับขอเพิ่มเบ็ดเลยนะครับเบ็ดละ50แล้วกันนะครับ ได้บอกได้โดนบอกโดนนะครับเพื่อนๆใช้ระยะเวลาในการกดถ้ามันดีจริงนะไม่ถึง 5-10 นาทีเนี่ยนะครับควรที่จะต้องแตกนะ โอ้โหเพื่อนๆอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละสุ่มอย่างนี้แหละที่ต้องการสุ่มอย่างนี้แหละที่ต้องการแน่นอน210ครับ โอเคไหมดอกนี้ก้อนโตมาก่อนที่ 1,500 ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าไม่แย่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม bet ไป bet ละ200ไป10หมุนเลยนะครับถ้ามันมาอย่างนี้นะครับ combo จะจัดกันแน่นอนนะครับ คือไม่ต้องหวังอะไรมากมายครับเพื่อนๆมาแน่นะครับสำหรับยุทธใหม่ค่าย PG ครับ นะครับโฟเครงโฟคิง ขออภัยครับพูดผิดนะครับ มาให้หน่อยเพื่อน แน่นอน combo ไป combo ไหลโอเคติด feature สุ่ม โอ้ยเต็มแผงมาดิครึ่งแผงก็ยังดี ไปต่อครับเพื่อนๆดูดิจะเข้าโบได้หรือเปล่า combo หลายๆเลยนะ combo หลายๆไปเพื่อนไว โอ้โหมาดิไม่400มาดิมาดิได้ต่อครับได้ต่อครับ โอเควายเต็มแผงแน่นอนรอดไปหนึ่งรอดไปหนึ่งเข้า feature โบนัสครับเห็นไหมครับเพื่อนๆระยะเวลานะครับไม่ถึง5นาทีครับ มีมาให้เห็นแน่นอนนะครับ โอ้โหโคตรมันครับวันนี้ ถือว่าได้เล่นถือว่าได้เล่นครับ จบครับจบสวยๆเลยสำหรับโอ้โหมาดิ คูณ2คูณ2อีก 2,400 ครับหวานเจี๊ยบดอกนี้ ยังไงต่อ ไม่สวยๆเลยไม่1เคคูณ3ด้วยเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะเพื่อนๆวายมาอีกครับ อุ้ยอุ้ย880เว้ย880เว้ยยังมา คูณ5มายังมายังไหลต่อ ยังไง คูณ6มาสวยหวานเจี๊ยบ ยังไง สวยก็สวยต่อเนื่องแน่นอน สวยดิ ไปต่อไหลดิเพื่อนไหลดิวายเต็มแผงครับโอเคโอ้โหคูณ7ครับ20คูณ7 140ครับ มาตอนนี้ไล่คูณ อุ้ยวายมาเท่าไหร่ได้เล่นครับคูณ8 33,000ครับ โอ้โหมาบเขาให้มาบเขาให้ดอกนี้จบเลยดอกนี้จบเลยครับ พอเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องพูดเยอะครับให้คลิปมันเล่าให้กับเพื่อนๆดูเอาคูณสูงสุดตอนนี้อุ้ยยังมาต่อคูณ9อีก 5,400 เว้ยเอาดิ จบกันสวยๆครับดอกนี้ครับเรียบร้อยครับเอาออก 52,000 ครับในระยะเวลานะครับไม่ถึง5นาทีครับ พอเลยครับเพื่อนๆพอเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับยูแท้ลิขสิทธิ์แท้มันเป็นยังไงนะครับกับช่วงเวลาที่ผมบอกไปครับเพื่อนๆรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างครับต้องบอกว่าโคตรสุดครับ